เชิญ พระเอกเนื้อหอมเพชรร้อมเอกราบหรือว่าน้องรถเบนซ์ ตามมาตามมา เฮ้ยเฮ้ยทั้งหญิงและชายครับพี่น้อง เฮ้ย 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 เนี่ยครับตอนนี้ พี่น้องมาชมการโชว์ แบบทางภาคอีสานครับพี่น้อง มาในชุดเรือรบนี่ครับ เฮ้ย ขอบคุณครับสำหรับพี่น้อง ชาวอำเภอนครชัยศรีนะครับ จังหวัดนครปฐม ได้สละทรัพย์เช่าเก้าอี้นะครับนั่งชมทีมงานของศรรามน้ำเพชรในคืนวันนี้ นี่ครับ เก้าอี้เป็นพันๆตัวครับตอนนี้จะเต็มหมดแล้วครับนี่ ชมการโชว์กันก่อนเฮ้ยเฮ้ย สำหรับศิลปินชุดนี้ก็อยู่ในความดูแล ของพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วครับพี่น้อง คืนนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะมาจากหัวหินพี่น้องชาวชะอำพี่น้องชาวเพชรบุรีนะครับ พี่น้องชาวราชบุรีพี่น้องชาวสมุทรสงครามสมุทรสาคร เนี่ยครับเขตกทม ที่ติดตามเป็นกำลังใจนะครับ24ครับพี่น้องชาววัดใหม่บางปรากฏ อำเภอพระสมุทรเจดีย์พบกับศรรามน้ำเพชร เฮ้ย และก็จะขอกราบขอบคุณ อาจารย์ปรีชานะครับ เป็นผู้ติดต่องานการแสดง ของศรรามน้ำเพชรในคืนวันนี้พี่น้องอยู่เขตนี้จะติดต่อศรรามน้ำเพชร ผ่านกับอาจารย์ปรีชาได้นะครับ และก็จะถึงผู้จัดการปรีชาของเราครับ เฮ้ย เราฟังการแสดงจากทีมงานปี่พาทย์ของคุณสมานบุญจันทร์ครับ ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจบจากการโชว์ชุดนี้พอบอกแขก ด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง ท่านจะได้เห็นว่าศิลปินของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ โอ้โหเพชรกลองเราก็มีคู่นะครับ เฮ้ย วนไป วนไปเฮ้ย เนี่ยครับใครเป็นใครครับพี่น้อง เฮ้ย ไม่ดัง ไม่ดัง ดังโอ้โหดังเว้ยดังเว้ยตอนนี้เฮ้ย
เพราะอะไรวะน่ะ
โอ้โหมัน นี่เขาเรียก คลายความร้อน